นี่ครับ ดีไซน์บางเฉียบแนบชิดติดผนังซะขนาดนี้ OLED TV รุ่นใหม่จาก LG ที่มีดีไซน์แบบแกลเลอรี่ตัวนี้นี่เอง สวัสดีครับ ผมโรมัน LCD TV Thailand ที่แขวนอยู่บนผนังลายหินอ่อนตรงนี้นะครับ คือ LG 4K OLED ตัวท็อปนะครับประจำปี 2020 มีรหัสว่า G10 นี่ ถึงแม้เขียนว่า GX นะ แต่เราอ่านว่า G10 ครับ มีขนาดใหญ่โตถึง 77 นิ้ว นี่ผมนั่งเทียบกับใบหน้าผมให้ดูเลย ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ คือมันเป็น gallery design ครับ คือมันออกแบบให้เหมือนกับกรอบรูปนะครับ เป็นงานศิลปะเนี่ยที่แขวนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งของเขาเนี่ยก็จะเน้นการแขวนผนังเป็นหลักนะครับ เขาให้ขาแขวนชนิดพิเศษมานะครับ ซึ่งเมื่อเราแขวนเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวทีวีกับผนังเนี่ยมันแนบชิดติดกันเลยนะครับแทบไม่มีช่องว่างให้เราเห็นเลย และเขาก็ยังให้โหมดโชว์รูปงานศิลปะมาด้วยนะครับ นี่เข้าไปที่ Art Gallery นะฮะ แล้วก็เลือกรูปดูกันได้ ในกรณีถ้าเราต้องการเสียบสายสัญญาณนะครับ เราก็สามารถดึงตัวเครื่องทีวีเนี่ยออกมาจากผนังแบบนี้ได้นี่ จับบนจับล่างแล้วดึงออกมานะครับ เพราะว่าขาแขวนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบยืดหด แล้วเราก็อ้อมเข้าไปเสียบสายสัญญาณได้ มาดูจำนวนช่องต่อกันบ้าง หลักๆก็ถือว่าให้มาครบตาม list ที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไฮไลท์เด็ดเลยเนี่ยคือช่องต่อ HDMI เวอร์ชัน2.1 เขาให้มาถึง 4 ช่องด้วยกันนะครับ ใจป้ำมากๆ พวกสัญญาณภาพแห่งอนาคตเนี่ยอย่างพวก 4K 120 Hz นะครับ แล้วก็รวมถึงมาตรฐาน G-Sync ฉะนั้นท่านไหนจะเอามาต่อกับเครื่องเกมอย่าง PS5 Xbox ตัวใหม่นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ PC ก็ถือว่ารองรับกันไปยาวๆครับ และเขาก็ให้ Magic Remote ตัวเก่งมาเช่นเดิมนะครับ นี่มันก็มีความสามารถในการเป็นเมาส์นี่ Air Mouse เลยนะครับ ก็จะมีลูกศรแดงๆขึ้นมา ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะเนี่ยเราเคลื่อนไหวไปแล้วก็กดคลิกเข้าแอปแบบนี้ได้เลยครับ มาดูหัวใจของทีวีตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็คือเรื่องคุณภาพของภาพนะฮะโอเค เทคโนโลยีของมันเนี่ยก็คือ OLED นะครับ เห็นไหม OLED นะฮะมันย่อมาจาก Organic Light Emitting Diode นะฮะเป็นเทคโนโลยีในการแสดงผลภาพแบบใหม่ล่าสุด แล้วก็ดีที่สุดจาก LG ซึ่งตัวเม็ดพิกเซลของมันเนี่ยสามารถกำเนิดแสงสีได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพาหลอดไฟ backlight หรือว่าหลอดไฟส่องสว่างด้านหลัง เหมือนพวก LED TV โดยทั่วไป ฉะนั้นเนี่ยเขาจึงบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เลยนะฮะ self lit pixel นะครับ แปลตรงตัวเลยว่าเม็ดพิกเซลเปล่งแสงเองได้จ้า ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยคือการสร้างระดับความดำที่ดำสนิท 100% ได้ครับ แล้วก็รวมถึงนะสีสันต่างๆนะมีความสดอิ่มนะครับ pop up เจิดจรัสมาก และเขาก็ยังใช้ชิปประมวลผลตัวใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Alpha 9 Generation ที่ 3 นะครับ ต่อยอดมาจากปีที่ผ่านมา และสุดท้ายนะครับคือตัว Panel เนี่ยเขาใช้เป็น Panel ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมีการลดแสงสีฟ้าลง เพื่อให้มันถนอมสายตามากยิ่งขึ้นครับ ในปีนี้มีจุดที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือโหมดภาพสำเร็จรูปที่มีชื่อว่า Film Maker Mode แปลตรงตัวเลยคือโหมดภาพของผู้ผลิตภาพยนตร์ ต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ว่าสักปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคนแวดวงฮอลลีวูดนะครับทั้งผู้กำกับหนังอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับโปรดิวเซอร์และนักแสดงอย่างทอมครูซเนี่ยออกมากร่นนะครับบอกว่าเฮ้ยแบรนด์ทีวีทั้งหลายแหล่เนี่ยมักจะจูนภาพมาเกินจริงนะครับรวมถึง motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ บางทีก็ลื่นเกินเหตุนะครับเกิดวุ้นเรืองแสงตามขอบวัตถุต่างๆ มันไม่เป็นอย่างที่ผู้กำกับหนัง หรือผู้ผลิตหนังต้องการสื่อให้เราเห็น ฉะนั้นในปีนี้นะครับทางแบรนด์ทีวีเนี่ยก็ได้ร่วมกับคนแวดวงฮอลลีวูดเหล่านี้นะครับในการพัฒนาโหมดภาพ Filmmaker Mode ขึ้นมา ซึ่งจะให้แสงสีที่มีความถูกต้องกว่า แล้วก็รวมถึง motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะเดี๋ยวผมสาธิตจาก Netflix ให้ดูนี่ ผมเล่น Mission Impossible Fallout เอาไว้เลยนะครับ ที่ทอมครูซเนี่ยแสดงนำเดี๋ยว pause ให้ดูสักฉากหนึ่งนะครับ นี่เอาเป็นหน้าทอมครูซเลยนะฮะ ปึ๊บนี่ อันนี้คือโหมดภาพแบบปกติที่เรียกว่าโหมด Standard นะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีความสว่างสดอิ่มประมาณนึงอยู่ ไปที่โหมดภาพนะครับ นี่เลื่อนขวาไปเรื่อยๆ นี่ Filmmaker Mode นะครับ กด back ออกมานะฮะโหมดนี้เนี่ยจะสังเกตว่าโทนสีเนี่ยเป็นโทนอบอุ่น เหมือนกับโรงภาพยนตร์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับการดูแบบปิดไฟ 100%นะครับทำให้ห้องเราแบบมืดสนิทเลยอะทีมงานปิดไฟหน่อยครับ เห็นไหมภาพเนี่ยก็จะถือว่าดูนุ่มนวลสบายตา มีความ soft ลงเหมือนในโรงภาพยนตร์นะ รวมถึงเหมือนในสตูดิโอผลิตภาพยนตร์ด้วย นี่แล้วไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่ผมกดไปที่ setting อีกทีนึง ไปที่โหมด Picture นะครับ นี่เข้าไปดูการ setting แบบลึกๆก่อน นี่ไปที่ Picture Option นะครับ แล้วเลื่อนลงมา เห็นไหมครับ True Motion เนี่ยนะหรือว่าการแทรกเฟรมภาพเพื่อให้ภาพเคลื่อนไหวมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันถูกบังคับเป็น off อัตโนมัติเลย เห็นไหมเนี่ยคือ Filmmaker Mode ให้ motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันเหมือนกับโรงหนังจริง ๆ แต่อย่างไรก็ตามอย่างเงี้ยคือถูกต้องนะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ถูกใจเนี่ยอยากจะได้ลื่นกว่านี้อีกสักนิดนึงอ่ะเราแนะนำนะให้ปรับเป็นโหมด User นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า dejudder เนี่ยที่แปลว่าลดการสะดุดของภาพเนี่ยเป็นสัก 3 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้ภาพที่มันลื่นไหลแต่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่ครับ อีกจุดหนึ่งที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือ Dolby Vision นั่นเอง แน่นอน Dolby Vision เนี่ยก็คือมาตรฐาน HDR ขั้นสูงสุดที่ LG รองรับ ปีนี้เนี่ยถูกอัปเกรดมาเป็น Dolby Vision IQ ครับ คือเมื่อทีวีกำลังแสดงผลภาพแบบ Dolby Vision อยู่นะครับนี่หนังเรื่อง Dora นะครับเป็นภาพ Dolby Vision เนี่ยมันมีความสามารถในการใช้เซ็นเซอร์นี่ครับเซ็นเซอร์วัดแสงตรงนี้นะครับเรียกว่า brightness sensor ในการตรวจจับสภาพแสงภายในห้องนะครับแล้วก็ปรับระดับความสว่างของตัวทีวีเนี่ยให้เหมาะสมกับสภาพแสงภายในห้องแบบอัตโนมัติ สำหรับผลการทดสอบภาพแบบ Lab Test นะฮะระดับความสว่างสูงสุดหรือว่า Peak Brightness เนี่ยทำได้สูงเกิน 800 nit แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเลย ส่วนขอบเขตสีเนี่ยก็ทำได้กว้างถึง 94% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI-P3 ครับ และค่า Input lag นะฮะหรือค่าตอบสนองต่อการเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไวมากๆนะครับ อยู่ที่ 13 millisecond เท่านั้น แต่ต้องเปิดใช้โหมดเกมนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยคุณภาพของภาพเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลิศนะครับ ไม่ได้มีอะไรให้ติเลย สำหรับคุณสมบัติด้านเสียงนะครับโอเคทีวีเนี่ยมันมีความบางเฉียบถูกไหมครับ แต่เขาสามารถให้ระบบลำโพงมาแบบ 4.2 Channel ได้ มีกำลังขับรวม 60 วัตต์นะคุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยเสียงน่าจะ slim นะครับตามตัวแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันถือว่าฟังได้เลย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าอยากจะให้คุณภาพเสียงดีกว่านี้นะครับ เราสามารถอัปเกรดนะมาเป็น soundbar รุ่นใหม่นี่ อันนี้ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกันนะครับ เป็น G10 Series Matching นะครับเนี่ยมีดีไซน์ slim เหมือนกัน แล้วก็มีซับวูเฟอร์มาให้ด้วยอันนี้ก็เอาไว้เป็นทางเลือกได้ครับ ระบบ Smart TV นะครับ แน่นอนก็ใช้เป็น WebOS เวอร์ชันล่าสุดปี 2020 ตัวเก่งนี่เห็นไหมหน้าตาเมนูเนี่ยใช้ง่ายนะฮะโดยส่วนตัวผมถือว่าเป็นระบบ Smart TV ที่ใช้ง่ายที่สุดเลย แล้วเขาก็ใช้เคียงคู่กับ LG Magic Remote นะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นตัวลูกศรแบบเนี้ยเคลื่อนไหวบนอากาศ คล้ายๆ Air Mouse ทำให้เราควบคุมนะครับ เลื่อนตำแหน่งเลือกแอปอะไรแบบเนี้ยได้ง่าย แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยคือพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อย่างพวก Netflix เอยหรือ Apple TV เอยซึ่งเป็นแอปดูหนังและดูซีรีส์เป็นเบอร์ต้นๆของโลกทั้งคู่อะนะ คือเขารองรับมาตรฐาน HDR ขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision แล้วก็รวมถึงระบบเสียงขั้นท็อปอย่าง Dolby Atmos ด้วย นี่แอปเราก็สามารถเลือกไปดาวน์โหลดได้ที่ LG Content Store ตรงนี้อ่ะเห็นไหมมีแอปพวก WWE อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ส่วนแอปที่เขามีการเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นี่อย่างพวก HBO Go ผมลองกดเข้าไปให้ดูเห็นไหมนี่คือ HBO Go นะครับไม่ต้องไปซื้อกล่องอื่นๆมา เพราะว่าแอปเนี่ยมัน built in ฝังในเลย ก็จะมีพวกหนังซีรีส์ของพวกตะวันตกเนี่ยมากมายเลย ที่สำคัญเนี่ยมีซับไตเติลภาษาไทยด้วย แล้วก็จะมีแอป Viu นะครับ ซึ่งจะรวบรวมพวกซีรีส์เกาหลีชั้นนำชื่อดังด้วยนะครับ เอาไว้ให้เรานะครับ อันนี้ท่านไหนชอบดูแบบว่าซีรีส์เกรด A ของเกาหลีเนี่ย ก็สามารถไปสมัครสมาชิกดูกันได้ อีกฟีเจอร์ที่ G10 มีนะครับ แต่ OLED TV รุ่นปีที่แล้ว รวมถึงรุ่นน้องในปีนี้อย่างพวก C10 แล้วก็ B10 ไม่มีนะครับ คือความสามารถในการรับคำสั่งเสียงนะครับ รวมถึงการค้นหาคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ย โดยตรงพูดเข้ากับตัวทีวีได้เลยนี่ เพราะว่าไอ้ตรงใกล้ๆเซ็นเซอร์นะครับ มันจะมีรูรับไมโครโฟนอยู่ โดยเบื้องต้นมันยังรองรับแค่คำสั่งเสียงภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ส่วนภาษาไทยเนี่ยอาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์แต่ถ้าพูดกับรีโมทเนี่ยพูดภาษาไทยก็ได้ โดย keyword สำหรับการเริ่มใช้งานให้พูดตามนี้ครับ Hi LG Netflix นี่ผมสั่งให้มันเปิดแอป Netflix นะครับเห็นไหมขึ้นเป็นหน้า Netflix มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะลองอีกทีนะ Hi LG Turn off the TV นี่ผมสั่งปิดทีวีโอเคเห็นไหมทีวี turn off ปิดแล้ว ไม่ต้องจับรีโมทเห็นไหมไม่ต้องกดรีโมทก็ได้บางทีนะครับสำหรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ถึงแม้มันจะรองรับทั้ง 2 วิธีนะฮะแต่เท่าที่เราทดสอบดูเนี่ยการพูดผ่านรีโมทคอนโทรลเนี่ยก็ยังให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำกว่าครับ ในที่นี้มีท่านไหนเป็นแฟนฟุตบอลบ้างยกมือขึ้นผมเชื่อว่าท่านเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ในปีนี้ LG เขามีฟีเจอร์ใหม่นะครับ เรียกว่า Sport Alert นี่เป็นรูปฟุตบอลนะครับ พร้อมกระดิ่ง เราลองกดเข้าไปดูนะครับ เราสามารถ add ทีมโปรดนะครับเข้าไปในตัวเครื่องทีวีได้ ทีเนี้ยประเภทกีฬาเนี่ยก็มีให้เราเลือกมากมายนะอเมริกันฟุตบอลบาสเกตบอล แต่หลักๆถ้าบ้านเราเนี่ยก็คงต้องเป็นฟุตบอลแบบนี้นะครับผมลองกดเข้าไปดูนี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เราก็สามารถนะเลือกทีมโปรดและ add เข้าไปได้นี่อ่ะผมเลือกแมนยูกด add เข้าไปนี่ถ้าฤดูกาลหน้าแมนยูของเรากำลังจะเตะนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเมื่อแมนยูของเราใกล้เตะครับ และสุดท้ายนะครับ หน้านี้เขาเรียกว่า Home Dashboard นะครับ เป็นหน้าศูนย์กลางในการควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า IoT ต่างๆ โดยเฉพาะของแบรนด์ LG นะครับ คือถ้าท่านไหนเนี่ยมีซื้อพวกเครื่องฟอกอากาศ หรือพวกเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยที่เป็นแบบรองรับอินเทอร์เน็ต IoT นะครับเนี่ยเราสามารถเข้าไป add นะครับแบบเนี้ยแล้วเราสามารถใช้ทีวีนะครับเป็นศูนย์กลางในการควบคุมเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เหล่านั้นได้ครับ ข้อดีพูดไปหมดแล้วมาดูข้อจำกัดกันบ้างครับ สำหรับ G10 Series ตัวนี้นะครับ มันถูกดีไซน์ให้เหมาะกับการแขวนผนังอย่างเดียวนะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะตั้งโต๊ะเนี่ยก็ต้องไปซื้อขาตั้งแยกต่างหากครับ ส่วนการซ่อนสายนะครับ ถ้าอยากจะได้สวยงามเนียนกริบจริงๆเนี่ยก็ต้องวางแผนในการ built-in ผนังให้ดีครับ สรุปนะครับ เจ้า G10 ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน OLED TV ที่ดีที่สุดในปี 2020 นี้เลยนะครับ จะเรียกว่าเพียบพร้อมทั้งคุณภาพของภาพนะครับ แล้วก็รวมถึงดีไซน์ที่ถือว่าบางเฉียบสวยงามแนบชิดติดผนังนะครับ เหมือนพวกงานศิลปะในแกลเลอรี่ แถมมีแอปพลิเคชันอย่าง Netflix แล้วก็ Apple TV นะครับ ที่รองรับมาตรฐานภาพและเสียงขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision และ Dolby Atmos ซะด้วย สำหรับราคาขายนะครับ ก็ถือว่าเทพตามคุณภาพของมันนะ อย่างไซส์ 77 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 249,990 บาท ส่วนไซส์เล็กลงมาหน่อยอย่าง 65 นิ้วจะอยู่ที่ 119,990 บาท พร้อมการรับประกัน 3 ปีครับ ฉะนั้นถ้าท่านไหนกำลังมองหาทีวีที่ทั้งใหญ่สวยครบจบสุดนะฮะ โดยไม่เกี่ยงงบประมาณก็ลองพิจารณา LG OLED TV G10 ตัวนี้ดูได้ครับ